ฮันนี่ณลินสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะโอ้ยเพื่อนค่ะ น้องหมากระได มีน้องหมาขี้อิจฉาเหมือนพี่ณลินเลยณลินก็ขี้อิจฉา ไร Daddy
That's our commitment to freshness and to you. Stop and Shop. Feed the moment.
นี่คือบรรยากาศ ก่อนพายุหิมะจะเข้านะคะเพื่อนๆค่ะแม่บ้านกับพ่อบ้านได้พาน้องณลินออกไปช้อปปิ้ง Stop and Shop ค่ะนี่คือร้าน Stop and Shop นะคะ มาหา ดูของนิดๆหน่อยๆก่อน พายุหิมะจะเข้าค่ะ แล้วก็เป็นวันที่ฝนตกด้วยนะคะ นอกร้านฝนตกค่ะ น้องณลินเดิน ดูของ ที่อยากได้นั่นก็คือ แคบหมูค่ะ จะเอามากินกับตำแตงตำมะละกอประมาณนี้ค่ะ บรรยากาศในร้านเขาเปิดเพลงเสียงดัง แม่บ้านก็เลยได้เอาเสียงออกค่ะ แม่บ้านก็มาพูดตามหลังได้ของแล้วก็พ่อบ้านไปจ่ายตังค่ะ รอออก จากร้าน Stop and Shop น้องณลินมา ดูโลบา clean ร้านเนาะค่ะเนาะ ทำความสะอาดร้าน Stop and Shop เพิ่นเนาะป้ากลับบ้านกันเลยค่ะฝนตกค่ะเพื่อนๆค่ะออกมาช้อปปิ้งตอนฝนตกนะคะเนี่ย วันต่อมาก็เป็นวัน Valentine's Day นะคะพ่อณลินก็ออกไปช้อปปิ้งคนเดียวค่ะน้องณลินบอกอยากได้ของจากพ่อ เซอร์ไพรส์จากพ่อในวัน Valentine's Day พ่อบ้านก็ออกไปช้อปปิ้งจัดหามาค่ะพ่อบ้านออกไปช้อปปิ้งคนเดียวค่ะพอเลิกเรียนมาเปิดประตูเข้ามาก็จะได้เจอของเซอร์ไพรส์น้องก็จะ happy ค่ะรอณลินเลิกเรียนมาเลยค่ะนั่นน่ะน้องมา พ่อบ้านเซอร์ไพรส์น้องณลิน Valentine's Day ณลินเปิดประตูมาหลังเลิกเรียนเนาะค่ะเนี่ย เออน่ะเห็นบ่คะ อ่าน่ะ วาเลนไทน์เซอร์ไพรส์จากพ่อให้น้องณลิน จากพ่อบ้านให้น้องณลิน บรรยากาศนอกบ้านดูค่ะ ขาวโพลนเลย หิมะนอกบ้านขาวโพลนเลย มาและน้องณลินมาดูกันว่าน้องณลินจะเป็นยังไง ของจากพ่อ มาแล้วมาแล้วนี่นะน้องมาก็ได้ Cookie stay calm.
Hello, Cookie Girl.
Happy Valentine's Day girl. Right, Daddy?
Yes.
T-shirt, Daddy?
Oh, I like
Daddy, can I look in this bag?
Go ahead, dear.
Okay.
T-shirt, Apple? Ah.
What's that on the bear?
A Starbucks gift card or something.
Yes.
Starbucks gift card.
Starbucks? Oh, goodness.
Oh dear.
And just take
<laughs>
Sissy, you're gonna be jealous.
Yep.
And this.
Oh, what? Now I'm jealous.
Ooh. Look that Cookie jealous.
Cookie jealous.
Cookie jealous.
And this.
Where's your other glove? Oh, there.
Cookie jealous.
Oh, it's right there.
Cookie jealous, Daddy.
Mm.
Where do you get this bear?
I don't know.
I don't know. The Magic Valentine's Bear place. Cookie, Cookie, stay calm, girl.
Cookie.
Stay calm. You jealous?
Happy Valentine's Day.
Happy Valentine's Day. Everyone see some donuts there too for dessert? Cookie, get down.
Hey.
Get down.
Cookie jealous, Daddy.
The bear is small but cute.
Okay. Well, you don't need, you have a lot of big bears already.
Good night.
And the bear give you a nice.
What you say to Daddy, my dear?
Mm-hmm. We hug.
Give Daddy love.
Oh, give me a hug. Oh, happy Valentine's Day, dear. Can you share some of that uh, chocolate with me?
Okay.
Oh, share Daddy.
Oh, yes.
Saving some for me.
Save some for you?
How do you open this? Oh, what oil?
นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะชีวิตของครอบครัวแม่บ้านเนาะค่ะเนาะนอกบ้านกัน หนาวเย็น
You like the, uh, the pop-up cards?
หนาวเย็นหนาวเย็นนะคะ
Oh, yeah.
นอกบ้านเดี๋ยวแม่บ้านจะให้ดู นี่เลยค่ะ
Why? What do you mean?
เห็นไหมบอกแล้ว เดือนกุมภาหิมะพายุลมเข้าอย่างจังค่ะค่ะเอออ๋ออันนี้น้องณลินได้มาจากโรงเรียนนะคะเนี่ยเพื่อนๆจากโรงเรียนให้มาค่ะ
I'm gonna go cut these things.
เพื่อนๆที่โรงเรียนให้มา
Daddy, I'm cutting this card off the bear.
โอเค
Okay.
นั่นนะนั่นนะกำลังอินค่ะกำลังอินกำลังอิน เปิดของที่ได้มาจากโรงเรียนนะคะณลินเปิดนะคะ ที่โรงเรียนเพื่อนๆให้มาค่ะ สติกเกอร์โอเคเปิดถุงวันวาเลนไทน์ได้มาจากโรงเรียนค่ะ เพื่อนๆเอามาให้ค่ะ เด็กเด็กเนาะนั่นนะโอ้ยของเล่นที่ได้มา ของเล่นที่ได้มาอ่าอ่าโอ้โอ้ <laughs> sticky hand, sticky heart, sticky hand, sticky heart, the window. โอ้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 คักหลายบรรยากาศหนาวๆนอกบ้านเหมาะมากเลยกับการทำอาหารเย็นเข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับนี่เลยค่ะ chili ค่ะ chili อาหารแบบนี้ฝรั่งชอบค่ะ อากาศหนาวๆนะคะนะนี่ค่ะ มีเนื้อไก่งวงข้าวโพดมะเขือเทศสับ แล้วก็ถั่วแดงข้าวโพดนะคะ เพื่อนๆค่ะ ง่ายๆค่ะ ผง chili นี่เลยอุ้ยหอมค่ะ ขนมปังจิ้มเนาะค่ะเนาะบรรยากาศนอกบ้านค่ะ อาหารฝรั่งประมาณเนี้ยค่ะ ฝรั่งชอบนะคะ อาหารประมาณเนี้ยหน้าหนาว อากาศหนาวๆนอกบ้านค่ะ สไลด์ขนมปังจิ้มค่ะ โอ้ยแซ่บปัญญังค่ะ chili chili ค่ะ เสิร์ฟก็จะประมาณนี้นะคะ Yummy honey apple Yummy daddy
Yeah.
ตะวันตกดินพอดีค่ะ เสิร์ฟอาหารเย็นก็ตะวันตกดินพอดีค่ะ อากาศหนาวๆนอกบ้านก็เหมาะมากค่ะสำหรับอาหารเย็นมื้อนี้ค่ะ chili ค่ะนะนอกบ้านลมวอยๆหนาวเข้ามาวีวี ลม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 บอกแล้วว่าลมมากค่ะ ลมแรงมากเลย โอ้ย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 เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน ลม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  บรรยากาศสวยแต่ว่าลมค่ะ
Um, circus.
Okay. Where is the circus?
Same same place we went to the hockey game.
No more.
Oh, okay. Okay, can we go?
Yeah.
What are they gonna do?
Uh, they have animals and other shows and all kinds of shooting people out of cannons and things like that.
Okay.
กิน dessert เลยค่ะ กินแต่ของหวานแหละหลังอาหารเย็นก็กินของหวานค่ะณลิน bye bye ก่อนลูกณลินฮันนี่ณลิน bye bye Daddy bye bye
All right.
อ่าโดนัท โอ้ย กัดคำใหญ่เนาะ กัดคำใหญ่เนาะ bye bye นะคะสำหรับคลิปนี้อาหารเย็นเสิร์ฟเรียบร้อยแม่บ้านก็พาน้องหมาออกมาเดินเข้าห้องน้ำนะคะนี่ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงสี่สิบห้านาทีนะคะห้าโมงเย็นจ้ะตะวันก็ตกดินพอดีค่ะ ลมก็แรงแรงค่ะวันนี้